ถ้าจะพูดถึงภัยพิบัติที่มีคนตายคราวละมากๆ เหตุการณ์ที่ทำให้คนไทยสามัคคีกันส่งใจไปช่วยผู้ประสบภัย หลายคนออกจากบ้านเพื่อที่จะไปช่วยกู้ภัยในเหตุการณ์นั้น แม้จะอยู่ไกลเท่าไหร่ต่างก็หลั่งไหลส่งน้ำใจ ลงไปยังภาคใต้ ในเหตุการณ์ครั้งใหญ่ จากภัยพิบัติที่เกิดจาก สึนามิ เรื่องราวในคลิปนี้เป็นเรื่องราวบันทึกของอาสา เรื่องราวของการออกแรงช่วยเหลือ และแน่นอนว่า ในคลิปนี้ต้องได้พบเจอกับสิ่งลี้ลับ และประสบการณ์หลอนๆเมื่อครั้งที่คุณเนตรได้เดินทางไปเป็นอาสา ในวันที่สึนามิถล่มทางภาคใต้ของไทยในวันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคม 2547 บันทึกของอาสา 16 ปีสึนามิ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผมชื่อเนตรนะครับ จะมาเล่าประสบการณ์เมื่อครั้งที่เป็นอาสาสมัครเข้าไปค้นหาผู้รอดชีวิตในเหตุการณ์สึนามิเมื่อปี 2547 ย้อนกลับไปเมื่อ 16 ปีก่อน สายของวันอาทิตย์ที่ 26 ผมตื่นขึ้นมาดูทีวี ดูรายการต่างๆตามปกติ มีข่าวแผ่นดินไหว รายงานเป็นปากปาย ตอนนั้นผมก็ดูพอผ่านๆเพราะในช่วงนั้น มันได้มีข่าวแผ่นดินไหวอยู่บ่อยครั้ง จนชินชากับข่าวที่รายงาน ผมก็นอนดูทีวีไปสักพัก จนมีรายงานข่าวด่วนขึ้นมาขัดรายการที่ผมดูอยู่ ตอนนั้นน่าจะ 10 โมงเกือบๆจะ 11 โมงได้ ในเนื้อข่าวรายงานว่าเกิดน้ำท่วมใหญ่จากน้ำทะเลหนุนสูงจนขึ้นมาท่วมเขตชุมชนและก็แหล่งท่องเที่ยวหลากหลายพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตและแถบชายฝั่งของทะเลอันดามันเกือบๆทุกจังหวัด ในตอนนั้นผมเปิดไปช่องไหนก็มีแต่รายงานข่าวเดียวกัน จนสักพักก็มีรายงานเข้ามาเพิ่ม พร้อมกับมีภาพข่าวประกอบเริ่มแพร่หลายเข้ามาให้เห็น นั่นเป็นครั้งแรกที่นักข่าวเริ่มรายงานว่า มีคลื่นยักษ์ถล่มตามแนวชายฝั่งของจังหวัดที่ตั้งอยู่ฝั่งทะเลอันดามัน ผมได้นั่งเสพข่าวไปจนถึงเย็นภาพเหตุการณ์ต่างๆเริ่มจะปรากฏให้เห็น มันเป็นคลื่นยักษ์ที่ใหญ่มากที่ทำให้ผมแทบตกใจ แถมยังมีภาพที่คนยืนอยู่ชายหาด บางคนก็วิ่งหนี บางคนก็ยืนอยู่เฉยๆยอมต่อความตายจนคลื่นนั้นได้ซัดให้หายไปต่อหน้าต่อตาในทีวี พร้อมกับน้ำทะเลที่กำลังถาโถมพังสิ่งปลูกสร้างไปตามแนวชายหาดไม่มีท่าทีว่ามันจะสิ้นสุด ฮัลโหล ไปกี่คนวะ โอเคโอเค เก็บของก่อน เจอกัน ผมรับสายโทรศัพท์ที่เพื่อนๆมหาลัยได้โทรเข้ามา บอกว่าจะไปเป็นอาสาช่วยยกของต่างๆ แจกน้ำ รวมไปถึงค้นหาผู้บาดเจ็บที่ยังรอดชีวิตอยู่ ไปกับคณะกู้ภัยของจังหวัดเพชรบุรี ผมลืมบอกไปว่าในตอนนั้นผมก็ยังเรียนอยู่สาธารณสุขปี 3 และก็รู้เรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือคน First Aid ต่างๆ ก็พอที่ผมจะช่วยได้ไม่มากก็น้อย ผมออกเดินทางในคืนนั้น ทีมของเราเลือกที่จะไปที่จังหวัดพังงา เพราะทางหน่วยกู้ภัยได้รับรายงานว่าที่นั่นเดือดร้อนมากๆ คนสูญหายและเสียชีวิตก็เยอะ ตามรายงานจากหน่วยในพื้นที่ พวกผมไปถึงช่วงเช้ามืด ทางทีมก็ให้พักก่อน รอฟ้าสว่างถึงจะเข้าพื้นที่กัน ตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน หรือเจ้าหน้าที่ต่างๆ ต่างก็มารวมตัวกันบนเขา เพราะเกรงว่าคลื่นยักษ์จะมาอีกระลอกหนึ่ง พอผมลงจากรถ ผมจึงพบกับบรรยากาศ รถที่มันเสียงดังอื้ออึง ผู้คนโวกเวกโวยวาย เสียงร้องไห้ระงมไปทั่วบริเวณ ตอนนั้นผมสัมผัสได้ถึงความหดหู่ ความเศร้าหมองเต็มไปหมด รถขนของผู้บาดเจ็บ ขนกันให้ว่อน กลิ่นอายของน้ำยาล้างแผล ปะปนกับกลิ่นคาวเลือด ทำเอาอาสามือใหม่อย่างผม ถึงกับเอามือมาปิดจมูก เวลาก็ผ่านไปจนฟ้าเริ่มสว่าง พวกผมต่างก็จัดทีม ทำหน้าที่หลักคือแบกกระเป๋ายา เพื่อนผมแบกน้ำ เดินตามเหล่ากู้ภัย ลงเขาไปเข้าพื้นที่ พอพ้นสันเขาที่บดบังทิวทัศน์ ผมมองลงไปตามเบื้องล่าง ที่ก่อนหน้านี้คงจะเป็นวิวสวยงาม แต่เวลานี้มันเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง ภายใต้แสงแดดในยามเช้า ที่ท้องฟ้ามีแสงสีชมพู ออกส้มอมแดง จนผมอดคิดไม่ได้ ว่ามันคงเป็นสัญญาณของวันสิ้นโลก พวกเราเดินกันจนเวลา 7 โมงเช้า แล้วก็มาถึงศูนย์บัญชาการที่เป็นเต็นท์ภาคสนาม พร้อมกับมีร่างอันไร้วิญญาณ ถูกนำมานอนเรียงกัน บรรยากาศดูน่าหม่นหมอง เสียงร้องร่ำไห้ระงม ทุกตารางนิ้วในตอนนั้น มีแต่ซากปรักหักพัง มีแต่ความวุ่นวายโอลหม่าน เราแบ่งงานกันไปสักพัก พอถึงช่วงสาย พวกผมถูกแบ่งทีมเป็นย่อยๆ ย่อยเหลือทีมละ 4-5 คน นั่งรถเข้าไปตามหมู่บ้าน และป่าโกงกาง ซึ่งฝั่งทางด้านนั้น ยังไม่มีเจ้าหน้าที่และอาสาเข้าไปสำรวจ พวกเราเข้ามาจนสุดทาง เท่าที่รถกระบะยกสูงจะเข้ามาได้ พวกเราก็ลงเดินเท้า มองเห็นผู้คนชาวบ้าน ต่างก็ออกเดินตามหา คนที่สูญหาย มีทั้งพยุงคนเจ็บ สลับกับหามศพ ซึ่งในวันที่ผมไปถึง มันก็ไม่มีท่าทีว่ามันจะหมดสักที ช่วง 11 โมงเช้าของวันที่ 27 พวกผมและทีมค้นหาต่างๆก็ได้เริ่มเดินลุยโคลนผ่านเศษซากต่างๆมันเข้ายากมาก พอเดินเข้าไปในเขตป่าทีมของเราก็ผ่านศพแล้วศพเล่า ค้นหาร้องตะโกนว่ามีผู้รอดชีวิตหรือเปล่า จนมีเสียงตอบรับที่อยู่กลางป่าเราก็รีบเดินเข้าไป พอเราลุยเข้าไปจนพบเจอพวกเราก็ดีใจกันมากเจอทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ฝรั่งและคนไทยเราก็ปฐมพยาบาลและก็นำตัวออกมาจากป่าแห่งนั้น ผมและคนอื่นๆในทีมต่างก็เดินวนไปวนมาสำรวจอยู่ในป่าโกงกางจนไปทะลุชายหาดอีกที่หนึ่ง ดูแล้วยังขาดเจ้าหน้าที่ มีเพียงเสียงหอที่บินวนไปวนมา บวกกับเสียงซึงแซ่ของวิทยุสื่อสาร มันก็ดังอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา จนในช่วงบ่ายๆได้มีอีกทีมสองทีมลุยเข้ามาจนมาโผล่ที่พวกผมอยู่ เจ้าหน้าที่เลยตัดสินใจตั้งศูนย์ช่วยเหลือไว้ตรงนี้พร้อมกับทำลานจอดฮออยู่ตรงบริเวณแถวๆนั้น เพราะมีคนเจ็บในตอนนั้นก็เกือบๆ20 คนที่พวกเราค้นหาเจอ พอถึงเวลาช่วง5 โมงเย็นทีมของพวกผมก็หยุดพักการค้นหา เลยได้แต่นอนหลบใต้ต้นไม้ที่มันยังพอเหลืออยู่ในลานโล่งนั้น มองดูภาพบริเวณโดยรอบมันก็น่าอนาจใจยิ่งนัก และทั้งคนที่เป็นคนเจ็บก็นอนเรียงรายใต้ผ้าใบที่เราขึงรอให้หอมารับทีละรอบสองรอบแล้วก็มีคนเจ็บเข้ามาเรื่อยๆรับไปเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที พอเวลา6 โมงกว่าๆผมได้ปูผ้ารองนอนอย่างเรียบง่ายเอนกายลงนอนพักผ่อนแล้วก็หลับเพราะยังมีภารกิจให้ตื่นสลับกับทีมอื่นในช่วงเวลา5 ทุ่มกว่าๆพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเอ้ย ชายร่างสูงใหญ่ ยืนอยู่ที่ปลายเท้า ผมลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆพร้อมกับอาการงัวเงีย ทางนั้นมีคนอยู่ เข้าไปอีกไม่ไกลหรอก ทางนั้น เข้าง่าย ชายชราผู้นุ่งโจงกระเบนเอ่ยกล่าวบอกพลางชี้นิ้วไปยังทิศทางที่ผู้สูงอายุผู้นั้นอ้างว่ามีผู้รอดชีวิตอยู่ และพอชายปริศนาผู้นั้นพูดจบ คนแก่ผู้น่าเกรงขาม ก็ค่อยๆหันหลังและก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา ผมสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ ผมยันตัวเองขึ้นมานั่ง มองซ้ายแลขวา มันเลยทำให้ผมรู้ว่าเมื่อครู่นี้มันคือความฝัน ผมดูนาฬิกาในโทรศัพท์ตอนนั้นก็เป็น 5:15 น.มองดูบรรยากาศโดยรอบมันก็เต็มไปด้วยความมืดสนิท มีเพียงไฟหลอดส้มๆอยู่ตรงผ้าใบคนป่วยที่เรากางไว้เป็นศูนย์ช่วยเหลือ ในตอนนั้นผมมีอาการขนลุก คิดว่าคนแก่ผู้นั้นเป็นผู้ใดกันได้แต่ย้อนคิดกลับไปจนผมได้นึกออกว่าก่อนที่ผมจะเอนกายลงนอนนั้นผมได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางบอกกล่าวเจ้าสถานที่ หรือแม้แต่ดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตว่าพวกเรามาช่วยเหลือ โปรดให้สิ่งเหล่านั้นบันดาลให้พบเจอผู้รอดชีวิต ในขณะที่ผมกำลังเหม่อลอยอยู่เหล่าบรรดาคนในทีมของผมก็ได้เริ่มตื่นกันพร้อมกับวางแผนกินอะไรรองท้องพร้อมกับที่ผมได้เล่าเรื่องราวในความฝันให้ฟัง พวกเราในทีมเลยได้ตกลงว่าจะลองเข้าไปดู พอพวกเราตะลุยเข้าไปตามต้นโกงกางมันก็ช่างง่ายดายจริงๆเพราะมันมีพวกเศษซากแผ่นไม้คล้ายๆกับปูพื้นให้เราเดินอย่างสะดวก จนไฟของเจ้าหน้าที่ได้ส่องไปพบเจอชายฝรั่งไม่สวมเสื้อผ้านอนขดขยับตัวอยู่ พอเห็นแสงไฟก็ได้มองมายังพวกเรา เราจึงรีบเข้าไปตรวจเช็คร่างกายปรากฏว่าฝรั่งผู้นั้น มีแผลที่ขาขาซ้ายหักพร้อมกับมีแผลถลอกที่ร่างกาย เราจึงปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมกับนำน้ำและข้าวมาให้ฝรั่งผู้นั้นกิน แต่ขณะที่พวกเรากำลังกุลีกุจอดูแลฝรั่งอยู่มันก็ได้มีเสียงออกแหบๆร้องเรียกขอความช่วยเหลืออยู่ไม่ไกล พวกเราเลยแบ่งทีมบุกตะลุยเข้าไปในป่าโกงกางจึงพบเป็นผู้หญิงวัยกลางคนติดอยู่บนต้นโกงกางใหญ่มีสภาพที่อ่อนแรงและก็ลงไม่ได้เพราะแข้งขาทั้งสองหักแถมที่น่องยังมีเศษไม้ที่แหลมๆได้เสียบคาไว้อยู่ ทีมของพวกเราเลยประสานงานให้อีกทีมเข้ามาสมทบ จนช่วงเวลาเกือบตีสองก็นำผู้บาดเจ็บ2 คนออกมาได้อย่างทุลักทุเลเพราะฝรั่งนั้นมีตัวที่ใหญ่ตามแบบคนยุโรปวัยเกษียณ ผมเลยได้นั่งพักและคิดทบทวนเรื่องราวแปลกๆกับชายแก่ผู้นั้น ที่นุ่งแค่โจงกระเบนยืนถือไม้เท้าแถมบอกถูกอีกต่างหากว่ามีคนติดอยู่ในบริเวณแถวนั้น และนั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆในการมาเป็นอาสาสมัครในค่ำคืนแรกค่ำคืนของวันที่ 27 ธันวา วันที่2หลังจากสึนามิ วันที่ 28 6 โมงฟ้าเริ่มส่องแสงทีมผมกำลังวางแผนค้นหาผู้บาดเจ็บกันต่อ ก็เดินตามแนวชายหาดตามป่าชายเลนแถวๆนั้นตีตารางพื้นที่รับผิดชอบราวๆ 2-3 ตารางกิโลเมตรได้ ในช่วงวันนั้นมีทั้งข่าวลือทั้งตกใจกันเองในเรื่องข่าวคลื่นยักษ์ที่จะมาระลอกสอง จนการค้นหาบางครั้งก็หยุดหยุดเดินเดินจนแทบไม่ได้คืบหน้าไปไหนแต่ก็เดินผ่านศพแล้วศพเล่า ผมลืมบอกไปนะครับว่าช่วง2 วันแรกทีมของพวกผมค้นหาผู้รอดชีวิตพอเจอศพก็จะแจ้งพิกัดให้อีกทีมเข้ามากู้ร่างต่อไป แล้วในวันที่28นั้นเราก็เจอผู้รอดชีวิตบ้างส่วนมากจะเป็นชาวบ้านแถวๆนั้น ที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย แล้วในวันนั้นก็ได้มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นกับหนึ่งในลูกทีมที่อยู่ในทีมเดียวกันกับผม คือช่วงเวลาประมาณ6 โมงกว่าๆท้องฟ้ากำลังจะมืดลงพวกเราได้มาตั้งแคมป์ที่ใหม่ มีทีมอื่นๆอีกประมาณ20กว่าคน ต่างก็นั่งพักด้วยความอ่อนแรงและวางแผนจัดชุดดูแลทั้งคนเจ็บและก็เตรียมการค้นหาในค่ำคืนนี้ แต่ระหว่างที่นั่งพักกัน มีลูกทีมอยู่คนหนึ่ง วิ่งด้วยท่าทีตื่นเต้นดีใจพร้อมแหกปากบอกว่าช่วยเด็กช่วยเด็กติดอยู่ในป่าโกงกาง พวกเราต่างที่นั่งพักกันอยู่พอได้ยินก็รีบลุกเตรียมพร้อมฟังคำบอกกล่าวจากลูกทีมคนนั้น บอกว่ามีผู้หญิงมาขอความช่วยเหลือ เธอผู้นั้นบอกว่าลูกของเธอติดอยู่บนต้นโกงกางติดอยู่ในนั้นมา2 วันแล้ว ให้เข้าไปช่วยหน่อยเด็กเริ่มจะหิวแล้วตอนนี้ พวกผมก็ลุกอย่างรวดเร็วเดินตามกันเข้าไป โดยมีผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นแม่ เดินนำหน้าเข้าไปในป่าโดยผมในตอนนั้นได้เดินอยู่กลางแถว เราเดินไปด้วยกัน10 คน ทิ้งที่เหลือไว้ให้ดูคนเจ็บที่ภายนอก เรา11ชีวิตต่างก็ลุยโคลนแหวกต้นโกงกางป่านี้จะดูทุลักทุเลหน่อยเพราะพวกเราเข้ามาลึกมาก จนแถวเราก็มาหยุดเดินไปครู่หนึ่ง พร้อมกับมีเสียงร่ำไห้ของแม่เด็กดังขึ้นมา เสียงดังร้องไห้สะอึกสะอื้นออกเป็นเสียงเยือกๆเย็นๆพูดจาปานจะไม่ได้พบเจอลูกอีก พร้อมกับเอ่ยบอกว่าให้ฝากไปเอาลูกฉันหน่อยพลางชี้นิ้วบอกตำแหน่งที่อยู่เบื้องหน้าของพวกเรา แล้วเธอผู้นั้นก็เดินจากหัวแถวไปอยู่ที่ด้านท้ายแถว แต่เมื่อหญิงที่อ้างว่าเป็นแม่เด็กเดินผ่านผมไป ผมกลับรู้สึกว่า มีลมเย็นวูบๆเมื่อตอนเธอเดินผ่าน พวกเราทั้ง10 คนต่างก็มองหน้ากันเล็กน้อยด้วยความแปลกๆ แต่ด้วยที่พวกเราต้องรีบไปช่วยเหลือเด็กต่างคนก็ไม่ได้คิดอะไรเดินหน้าต่อไปยังเป้าหมายตามที่ผู้หญิงผู้นั้นบอก ด้วยความมืดที่เริ่มครอบงำบวกกับไฟฉายในตอนนั้น มันไม่ค่อยจะสว่างเหมือนสมัยนี้ บางคนแบตก็หมดเราจึงมองหาช่วยกัน จนเจอกับเด็กวัย5 ขวบนั่งอยู่บนกิ่งไม้ ตรงต้นโกงกางใหญ่ด้วยท่าทีที่ไม่ร้องไห้แถมยังดูร่าเริงมีความแข็งแรงคล้ายกับไม่ได้ติดอยู่กลางป่าในเวลา2 วัน ไฟฉายสาดส่องไปที่ใบหน้าเด็ก ผู้เยาว์วัยที่ไร้เดียงสา หันหน้ามายิ้มให้พวกเรา ผมในตอนนั้นถึงกับอินน้ำตาไหล แต่มันก็มีสิ่งหนึ่งที่มันน่าเศร้า ก็ตรงที่ด้านหลังต้นโกงกางต้นนั้น มีร่างของผู้หญิง นอนแน่นิ่งและไร้วิญญาณพวกเราเลยเข้าไปตรวจสอบเราทั้ง10 คนถึงกับผงะมองหน้ากัน เพราะร่างผู้หญิงผู้นั้นเธอเป็นคนเดียวกันกับที่นำทางให้เราเข้ามา 10 คนหน่วยกู้ภัยและอาสาต่างก็มองหน้ากันอย่างรู้ใน พร้อมกับนำเด็กน้อยออกมา ส่วนศพผู้หญิงแม่ของเด็กน้อยกู้ภัยก็นำผ้าที่เหลืออยู่มาปิดที่ใบหน้าศพไว้ แล้วเราต่างก็แบกช่วยกันนำร่างเธอผู้นั้นออกมาจากป่าโกงกางด้วยความทุรักทุเล นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องราวแปลกๆโดยในภารกิจนี้มีผีเป็นผู้นำทาง พวกเราก็ซึมเศร้าหมองสงสารเด็กน้อยที่กลายเป็นเด็กกำพร้าแม่โดยในตอนนั้นยังติดต่อญาติคนใดไม่ได้ และมันทำให้ผมได้คิดว่าความเป็นแม่แม้จะมีชีวิตอยู่หรือเป็นวิญญาณต่างก็เป็นห่วงลูกของตนจึงนำพาให้พวกเราเข้าไปนำเด็กออกมาได้ ผมเอนกายลงนอนบนผ้าใบบางๆที่ปูไว้กับพื้นดิน คืนนั้นเป็นคืนที่สองที่ผมเข้ามาเป็นอาสา พร้อมกับสูดดมกลิ่นคลาวกลิ่นแห่งความตายเริ่มจะออก เสียงวิทยุก็ดังอยู่อย่างนั้นดังแจ้งข่าวตลอดเวลา จนพวกเราได้รับรู้กันว่าเหตุการณ์ภัยพิบัติที่มีคลื่นยักษ์เขาเรียกว่าสึนามิ สายลมพัดอ่อนๆร่างกายที่เกือบจะหมดแรงสายตามองดูเด็กน้อยที่อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ ผมก็แอบคิดในใจเหมือนกันถ้าเกิดกับครอบครัวของผมมันจะเป็นยังไง ในคืนนั้นผมเคลิ้มหลับไปอย่างง่ายดายด้วยความที่จะพบกันวันใหม่ ถึงแม้วันพรุ่งนี้มันอาจจะยังดูไม่สดใสก็ตาม แต่ด้วยจิตที่มันมุ่งหวังมาช่วย เลยนอนด้วยความไม่มีกังวล คิดแต่เพียงว่าขอให้พบคนที่รอดชีวิตในยามรุ่งของวันพรุ่งนี้ นั่นเป็นภารกิจสุดท้ายของวันที่ 28 ธันวาคม 2547 จบบันทึกของอาสาใน2 คืนแรก